โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องเบสจะมารีวิวของเล่นชิ้นใหม่นะครับ เป็นของเล่นที่มีชื่อว่า สุนัขหวงกระดูก มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
เจ๊เจ๊
อ่าเบสแกะมาเลยครับ อ้าวไหนไหนไหนโอ้โหยดูหน้าพี่เขา
ดูหน้าดูหน้า
ดูหน้า โอ้ยดุมากเลยดู <laughs> ตอนนี้เราก็แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์กันเลย อึ๊บ อ้าว วิธีเล่นก็คือเราจะคีบกระดูกนะที่อยู่ในถ้วย แล้วดู ดูพี่สุนัขเขา
เดี๋ยวแม่
หวงหวงมาก
ดุ อาหาร
อ่า คีบอาหาร คีบอาหารคีบอาหาร
อาหาร
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้แม่เดือนเป็นคนคีบก่อน อ่า เบสมาดู เบสมาดู ว่าพี่เขาจะ ดุไหม
โอ้มีขู่อ่ะมีขู่ด้วยโอ้โห
อือหือ ดูเบสลุ้น ดูเบสลุ้น
พี่เขาขู่อ่ะลูก
เบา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  ไม่เดินหยิบเบาเบา
ลุงไปดู
เฮ้ย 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 ห่วงแล้ว ห่วงแล้ว
มีขู่มีขู่อ่ะ
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยกระโดด้
โอ ยกระโดดแรงมากเลยอ่ะ
ดู ดูหน้าดูหน้า โอ้ย
ดู ดูเบส
เอาให้เบสสักรอบไหมครับ
อ่า อ่า เบสมา ตาเบสมั่ง
อ่าในลองในลองอีกนะลองอีก
อ่า รออีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง อ่า ไม่เดินคีบ ไม่เดินคีบ ดู
ดู โอ้ดูหน้าดูหน้าโอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มขู่แล้ว เริ่มขู่แล้ว ดู ดูเบส ดูเบสถอยไปนู่นละ
เบสมาใกล้ๆแล้วเบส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 มาช่วยแม่หน่อยเร็วเดี๋ยวพี่มา โอ้ยคีบสอง
อุ้ยจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว อุ้ย อุ้ย เสียงมาแล้ว
โอ้ โอ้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 
ดู ดูเบส เบสลุ้น
โอ้
โอ้ย โอ้โหย ดูเขาห่วงมากเลย ดูดิ ดูเขาทำหน้า โอ้โห ดุมากเลยอะ
ทำหน้าแบบดุมากเลยลูก
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้น้องเบสก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเบสด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ